ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ครับทีนี้มาดูข้อที่5อธิบายหลักธรรม ให้นำไปใช้แก้ปัญหาได้จริง อธิบายหลักธรรมให้นำไปใช้แก้ปัญหาได้จริง อย่างแรก การใช้ภาษา ให้ใช้ถ้อยคำที่กระทัดรัด และเข้าใจได้ทันที ใช้ถ้อยคำที่กระทัดรัด และเข้าใจได้ทันที โดยยึดหลักสามง่าย 1. ง่ายต่อการจดจำ 2. ง่ายต่อความเข้าใจ 3. ง่ายต่อการนำไปปฏิบัติ มีข้อควรระวังนิดหนึ่งในการใช้ภาษา การใช้ภาษาก็คือการวางตัวกับผู้ฟัง หรือผู้อ่าน เมื่อใดก็ตาม ที่ผู้อ่านหรือผู้ฟังรู้สึกว่า เรายกตนข่มท่าน นะครับเรายกตนข่มท่าน การต่อต้านจะเกิดขึ้นทันที และ บางคน ที่เขามีการศึกษาทางโลก สูงสูงกว่าเรา จบจาก มหาวิทยาลัยต่างประเทศ ได้ปริญญา มาตั้งกี่ใบกี่ใบ บางทีเขาเกิดทิฏฐิมานะขึ้นมาว่า สิ่งที่พระพูดนั้น เขารู้ดีกว่าที่พระพูดอีก นั้นแทนที่จะได้มิตรเลยได้ ศัตรูนั้นการใช้คำพูด นะครับเป็นเรื่องการวางตัวกับผู้ฟัง ต้องระมัดระวังวิธีที่ง่ายที่สุดไม่กระทบใคร พูดให้จำง่าย เข้าใจง่ายเอาไปปฏิบัติได้ง่าย โดยไม่ต้องว่าใครนะครับ ใช้ภาษาง่ายๆนี่แหละครับ เรื่องนี้การเผยแผ่พุทธศาสนาในยุคราชวงศ์ถัง ได้เคยคลึกโครมไปถึง สำนักราชบัณฑิตเลยนะครับ พระที่เผยแผ่ ในหมู่ชาวบ้าน ใช้ภาษาง่ายๆ เล่านิทานให้ชาวบ้านฟัง ให้ธรรมะง่ายๆ ในขณะที่พวกนักปราชญ์ราชบัณฑิต ใช้ภาษากวี ใช้ศัพท์สูง ปรากฏว่า บทกวีของเขา ไม่แพร่หลายในหมู่ชาวบ้าน จนกระทั่งสำนักราชบัณฑิต ของราชวงศ์ถังเนี่ย ต้องส่งคนลงไปสืบดูว่า พระท่านเทศยังไง ชาวบ้านถึงได้ ติดอกติดใจนักหนา ปรากฏว่า ท่านใช้คำง่ายๆแต่ซาบซึ้งกินใจ เสร็จแล้วมี นักปราชญ์ คนหนึ่ง เป็นทั้งขุนนางเป็นทั้งนักปราชญ์เป็นทั้งกวีการเมือง ใช้วิธีเดียวกันคือเวลาเขียนบทกวีอะไรก็ตามพอเขียนเสร็จแล้วจะไปตาม คุณยายที่อยู่บ้านข้างๆซึ่งรู้หนังสือไม่มากนักหรอก มาอ่านบทกวีของแก พออ่านจบแล้วถ้าป้าคนนี้เข้าใจเนี่ย ใช้เผยแผ่ในหมู่ชาวบ้านได้ ปรากฏว่ากวีท่านนี้ กลายเป็นต้นแบบ นักการเมืองจีนในยุคหลังๆ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังเป็นต้นมา ชื่อนี้คือท่านชื่อ ไปจืออี พวกเราถ้า อ่านพงศาวดารอาจจะเคยเจอ ไม่ใช่หลี่ไปนะ หลี่ไปนั่น ขี้เมา แต่ว่าโดยประวัติของเขา เขาถูกกีดกันไม่ให้สอบจอหงวน ก็เลยเครียดแค้นราชสำนัก วันหนึ่ง ราชทูตเหลียว เอา หนังสือการทูตมา แล้วในวังขออภัยราชทูตซีเซีย แล้วในวังนั้นน่ะ ไม่มีใคร อ่านภาษานี้ได้ ก็เลยต้องไปตามหลี่ไปมา หลี่ไปมาบอกว่า หลี่ไปบอกว่าถ้า จะให้มาต้องจัดเลี้ยงพระราชทานที่ตำหนักหยก ตำหนักหยกนี่คือต้องระดับ ทูตระดับสูงของเมืองหรือราชนิกูลใหญ่จัดเลี้ยงกัน เสร็จแล้ว ฮ่องเต้ก็ยอม เสร็จแล้วเวลาจะแปล ต้องเอาคนที่กีดกันเขาอะ ไม่ให้สอบจองหวนน่ะซึ่งเป็น หัวหน้า ราชสำนักราชบัณฑิตสองคน คนหนึ่งมาช่วยฝนหมึก อีกคนหนึ่งมาช่วยกางกระดาษ ต้องเอาสองคนนี้มาถึงจะเขียนให้ เพราะฉะนั้น ด้วยวิธีการ ทำงานอย่างเงี้ยเลยอยู่ในวังไม่ได้ <laughs> เพราะว่า มันก็ หนึ่งก็แน่ ก็มั่นใจในฝีมือ แต่สองก็หัก หารน้ำใจคนไปสองข้างทาง สุดท้าย มีอยู่ยุคหนึ่งคิดจะก่อการกบฏ แล้ว ก่อการไม่สำเร็จ ก็เลยต้องโทษ ถูกเนรเทศไปชายแดน ระหว่างที่อยู่ชายแดนก็ดื่มเหล้า ชมจันทร์แต่งบทกวี งั้นบทกวีช่วงนี้เนี่ยก็เลยเป็นบทกวีที่ คิดถึงบ้านแล้วก็พร่ำเพรื่อพรรณนา แล้วก็ อะไรล่ะบางคนที่ชอบความพร่ำเพ้อพรรณนา ก็เลย ติด นิสัย ของหลี่ไปมา เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านกำลังภายในของโกเล้งอ่ะ ใครเคยอ่านของโกเล้งบ้าง นั้นมันก็จะมีคำพูดของหลี่ไปเข้าไปอยู่ในนั้นมากมายอ้าวหลวงพี่แวะข้างทางไกลละกลับมาก่อน เรามาดูข้อ 5.2 ข้อ 5.2 การอธิบายให้ยึดหลัก1ประเด็นต่อ1ย่อหน้า1ประเด็นต่อ1ย่อหน้ายกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ ดูนิดหนึ่งนะครับดูนิดหนึ่ง ประโยคย่อหน้าที่เราเห็นเนี่ย วัดพระธรรมกาย เป็นวัดที่น่าประทับใจยิ่งนัก ประโยคแรกที่เราเห็นเนี่ย เราเรียกว่าประโยคใจความสำคัญ หมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ ประเด็นของประโยคนี้คืออะไรครับ น่าประทับใจ คำที่เป็นประเด็นบอกประเด็นคือคำว่า น่าประทับใจแต่ตัวที่น่าประทับใจคืออะไรครับ วัดพระธรรมกาย สิ่งที่เราต้องขยายความของประเด็นนี้ก็คือคำว่า น่าประทับใจ เราดูประโยคต่อมา สถานที่ร่มรื่นด้วยหมู่แมกไม้จำนวนมาก ประทับใจในเรื่องของ สถานที่ ยังขยายความคำนี้อยู่ไหมครับ ขยายไปในเชิงสถานที่ เจ้าหน้าที่สุภาพเรียบร้อยให้การต้อนรับด้วยรอยยิ้ม ประทับใจในแง่ของ เจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าหน้าที่ที่ให้การต้อนรับอย่างดี พระภิกษุแสดงธรรมฟังแล้วเข้าใจง่ายประทับใจใครอีกครับ พระภิกษุ ทุกวันอาทิตย์มีรถรับส่งไปวัดเป็นประจำประทับใจเรื่องการ บริการ ญาติโยมที่มาทำบุญมีหน้าตาผ่องใสประทับใจใครครับ ญาติโยม ทั้งหมดเนี่ยสถานที่เจ้าหน้าที่พระภิกษุ รถรับส่งญาติโยม ขยายคำว่า น่าประทับใจแบบนี้คือที่เรียกว่าหนึ่งย่อหน้าหนึ่งประเด็น ถ้าในย่อหน้านี้มีคำว่าไม่น่าประทับใจไม่น่าประทับใจเข้าไปอีก จะกลายเป็นหนึ่งย่อหน้า สองประเด็น ผิดหลักนะครับ ผิดหลัก ต้องหนึ่งย่อหน้า หนึ่งประเด็น ฉะนั้นสมมุติถ้าย่อหน้าต่อไป เขียนบอกว่า วัดพระธรรมกาย เป็นวัดที่มีการเผยแผ่ไปทั่วโลกสิ่งที่ต้องขยายความต่อไปคือคำว่า เผยแผ่ ระดับไหนครับ ทั่วโลก เช่น มีศูนย์กัลยาณมิตร ที่ประเทศ อเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่นแล้วแต่จะใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วสมมุติถ้าเรา จะเขียนต่อไปอีกว่า ศูนย์กัลยาณมิตรที่ญี่ปุ่น มีดอกซากุระ งดงาม สิ่งที่ต้องขยายความตรงนี้คืออะไรครับ ดอกซากุระใช่ไหมครับ ว่ามันงดงาม อย่างไรนะครับ นึกภาพออกไหม ฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือก่อนจะอธิบายขยายความสร้างประโยคไหนขึ้นมาก่อน ประโยคที่1นะครับแล้วไอ้ประโยคที่เหลือเนี่ย ประโยคที่2 3 4 5 6เนี่ย นะครับ เป็นการขยายความ ประโยคที่1นะครับนี่คือวิธีการเขียน ทีนี้เรา ไปอีก หัวข้อหนึ่ง 5.2 นะครับมาดู 5.3 5.3 การอธิบาย ให้สร้างประโยคใจความสำคัญขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก การอธิบายให้สร้างประโยคใจความสำคัญขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นจึงอธิบายประเด็น ในใจความสำคัญนั้นให้เต็มที่จนจบ แล้วจึงขึ้นย่อหน้าใหม่ ทำแบบนี้ไปทีละย่อหน้า ทีละย่อหน้า จนกระทั่งจบเรื่อง นะครับ ก็คือสรุปที่หลวงพี่อธิบายไปก่อนหน้านี้ ทีนี้เมื่อเรา อธิบายจนจบทีละย่อหน้าแล้ว ยังไม่เสร็จเหรอครับ ขออภัย การอธิบายให้สร้างประโยคใจความสำคัญขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นจึงอธิบายประเด็นในใจความสำคัญนั้นให้เต็มที่จนจบ แล้วจึงขึ้นย่อหน้าใหม่ ทำแบบนี้ไปทีละย่อหน้า ทีละย่อหน้า จนกระทั่งจบเรื่อง นะครับ สิ่งที่เอามาเล่านี้มันเป็นพื้นฐานของการเขียนนะครับ แล้วถ้าเราจับพื้นฐานมันได้มันจะใช้ไปได้ระยะยาว ทันไหมครับ ยังไม่ทัน เพิ่มสปีดหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวหลวงพี่จะไม่ทันเหมือนกัน <laughs> อ้าว ทีนี้ มาดูข้อ 5.4 นะครับ เมื่ออธิบายจนจบแล้ว ให้คัดลอกอีกรอบ ด้วยวิธีการย่อความ โดยยังคงประโยคใจความสำคัญไว้ตามเดิม นะครับ โดยยังคงประโยคใจความสำคัญไว้ตามเดิม แต่พยายามย่อเนื้อหาในแต่ละย่อหน้าให้กระทัดรัดลง เหลือเพียงย่อหน้าละ 4-5 ประโยคก็เพียงพอแล้ว ถามว่าทำไมต้องคัดอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากว่ารอบแรกเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะบรรยายเนื้อหา ได้มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นเมื่อความคิดกำลังแล่นให้เป็นไงครับ เขียนออกไปให้เต็มที่ อย่าเพิ่งไปห่วงว่า มันจะสั้นมันจะยาว เขียนออกไปก่อน เวลาเขียนไปแล้วมันจะพบว่าบางหัวข้อเนี่ย ความรู้ไม่พอ เลยต้องหยุดเอาไว้ก่อน เลยต้องไปค้นคว้าเพิ่ม แต่บางหัวข้อนี่เขียนได้ เป็นพลั่งพลู ออกมาได้เต็มที่ พอหลังจากเขียนจนเต็มที่แล้ว ทีนี้มาย่อให้เหลือครึ่งเดียว พอย่อเหลือครึ่งเดียวแล้วจะได้ คำที่กระทัดรัดนะครับ ฝึกจนชำนาญเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งที่ตามมา ก็คืออีกหน่อย ก็จะเขียนรอบเดียวจบ นะครับ มีคนที่ใช้วิธีที่ฝึกด้วยวิธีนี้ครับ พอฟังหลวงพ่อท่านเทศจบปุ๊บ พอฟังหลวงพ่อท่านเทศจบปุ๊บ ได้บทความไปลงหนังสือ ทันทีเลยครับ หลวงพ่อท่านเทศ5 ชั่วโมง ก็นั่งฟังไปแล้วก็สรุปไป จับใจจับประเด็นแล้วก็เขียนไปแต่เขียนด้วยฟอร์มของย่อหน้าแบบนี้ครับ เขียนไปเรื่อยๆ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 พอท่านเทศจบปุ๊บ ก็ได้บทความได้หนังสือเล่มหนึ่ง คนที่ฝึกมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยครับ เขาเรียกว่า ภาษาพูดกับภาษาเขียนเท่ากันแล้ว เพราะว่า เวลา เขียนได้อย่างที่ ต้องการจะพูด และพูด ได้อย่างที่ต้องการจะเขียน ภาษามันมี3ระดับ มันมีภาษาใจ ภาษาใจคือภาษาความคิด 2คือภาษาพูด 3คือภาษาเขียน ภาษาใจเนี่ยมันนึกอยู่คนเดียวแล้วเราเข้าใจ แต่พอภาษาพูด จะพูดให้คนอื่นเข้าใจเท่ากับที่เราเข้าใจเนี่ย มันไปติดศัพท์ มันไปติดที่คำศัพท์ แต่พอจะเขียน ให้คนอื่นเข้าใจอย่างที่เราเข้าใจเนี่ย มันไปติดไวยากรณ์ ฉะนั้นถ้าเราฝึกแบบนี้ครับ มีประโยคใจความสำคัญและอธิบาย ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆคู่ไปกับการย่อความ ภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ย มันจะ เข้าหามันจะจูนเข้าหากันเองโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพนี้แล้ว ทั้งหมดเนี่ย5ขั้นตอน หลักใหญ่ๆ อันแรกอะไรครับ หลักการเขียนอันที่1ศึกษาค้นคว้าหาแหล่งข้อมูล อันที่2ฝึกฝนการใช้ภาษาอธิบายให้เห็นภาพ อันที่3ทำความเข้าใจปัญหาชีวิตของมนุษย์ อันที่4เลือกหลักธรรมและวางโครงเรื่องให้ถูกต้อง อันที่5 อธิบายหลักธรรมให้นำไปใช้แก้ปัญหาได้จริง ทั้งหมดนี้คือเส้นทางการฝึกของเรานะครับ แหล่งข้อมูล คือคลังความรู้ที่จะมาใช้เขียนใช้เล่านะครับ คือภูมิรู้ภูมิธรรมของเรานั่นเองที่เราจะเอามาใช้ ทีนี้ ภาคทฤษฎีจบไปแล้ว เรามาดูภาคปฏิบัติ รบกวนพระพี่เลี้ยงแจกเอกสารเรื่องโครงเรื่อง ให้หลวงพี่ด้วยนะครับ แจกแล้วนะครับ ได้กันหรือยังเอ่ย ตัวอย่างโครงเรื่อง ได้แล้วนะ ตัวอย่างโครงเรื่อง ใครยังไม่ได้บ้างครับ งั้นเดี๋ยวเรารอ เอกสารนิดหนึ่ง ทีนี้ในระหว่างรอเอกสาร นะครับ เรามาดูวิธีการเขียนบทความนะครับ เราจดนำไปก่อนได้ เพราะว่าตรงนั้นเดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่เอามาจบท้ายในเรื่องนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เราได้หลักการไป5ข้อแล้ว ข้อที่1แหล่งข้อมูล ข้อที่2การใช้ภาษา ข้อที่3ความเข้าใจปัญหาชีวิตมนุษย์ ข้อที่4เลือกหลักธรรมระหว่างโครงเรื่อง ข้อที่5การอธิบาย ทีนี้เรามาดูครับ ไอ้ตอนที่อธิบายเนี่ย มันต้องมีการวางแผน มันต้องมีการวางแผน วิธีการวางแผน 1กำหนดหัวข้อ กำหนดหัวข้อ อย่างเมื่อตอน ที่เรา อ่านเรื่องการฝึกความไม่ประมาทเนี่ย หัวข้อมีกี่ประเภทครับ2ประเภท ประเภทที่1เป็นหัวข้อหลักใช่ไหมครับ เป็นชื่อเรื่องหลัก ต้องขออภัย ชื่อเรื่องมี2ประเภท 1ชื่อเรื่องหลัก ทำหน้าที่อะไรครับ บอก ประเด็นสำคัญของเรื่อง ชื่อเรื่องรอง มีไว้ทำอะไรครับ บอกความเกี่ยวข้อง กับผู้อ่านหรือผู้ฟังนะครับ ฉะนั้นตอนตั้งชื่อเนี่ย เวลาเราเขียนหัวข้อ ต้องให้ทั้งบอกประเด็นสำคัญ และบอกความเกี่ยวข้องกับ ผู้ฟังนะครับ เสร็จแล้วอันที่2วางโครงเรื่อง 1กำหนดหัวข้อ 2วางโครงเรื่อง ตอนวางโครงเรื่องเนี่ย มันมี3 step step แรกตั้งประเด็นหลัก step ที่2แตกประเด็นรอง step ที่3แตกประเด็นย่อย ประเด็นต่างๆที่แตกออกมาเนี่ย ก็คือการ วางแผนอธิบายขยายความ